ลาไปก่อน สวัสดีก่อน โอโลพี่เนยจะเอาไปไหนบ้าง
ตั้งแคมป์ลบลบลบขวางทางจ่ายตังค์
ฮะ เอาไปเยอะจังเลย เราไม่เข้าใจ
นี่ได้พี่จ่าย
ผมใส่เองผมใส่เองกินแน่ก็ออกค่าน้ำมันไปแล้วนะแล้วก็ จัดเรื่องอาหารการกินด้วยนะ
ฟันพี่เนี่ยออกมา32ซี่
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ก็เท่ากับไอ้บัตรบาทแดง 2,500หรอก
นั่งเดียวนี่ เอาไง
ของงานคืออะไร
พี่เอาเลยค่ะเอาอะไรนะนม
เอาเบอร์รี่เลยใช่ไหม
ฮะ
เบอร์รี่
เอามารีเป็นอันนั้นไหมอยู่ไหนล่ะ
อยู่ห้อง
ไม่น่าอยู่ไหน วิต้าเปอรี่อ๋อวิต้าเหรอ
อ๋อ
เอาโลเราจะเอาไปขายเหรอคะขนของไปขายเหรอคะเนี่ย
อยู่ 2 วันแล้วเนี่ยกินแต่ขนมอย่างเดียวไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
คุณจะไปขาย เอ้ยข้าวเขาไม่มีให้เรากินเหรอ
มี
มีอยู่ <laughs> ทำไมทำอย่างนี้
มี
เอาไปเยอะจังเลย
กับแก้มพี่เคนเขา
มันไม่ใช่อันนี้กับแก้มลูกอ่อนไปเลย
นี่ไงชอบกินเม็ดทานตะวันเนี้ย ก็ที่ทำอาหารเม็ดทานตะวัน
เห็นแต่
เออไม่ติดใจเม็ดทานตะวันเชียงตุง
ไม่ทันตะวันเห็นแต่คำอีเนี่ยกิน
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออคำอีไม่รู้ใครเลย
พี่แน่เอ้ย เราจะไปเชียงใหม่นะคะ วันนี้ ขับรถประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่รู้น่าจะหลายชั่วโมงอยู่
ก็ไม่รีบเนาะเรา
3 ชั่วโมง เรื่อยๆแวะถ่ายคลิป
บอกพี่เขาไว้แล้วแวะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆอ๋อ
ให้คำอีกับน้องแป้งไปเที่ยว ป้าชินเขาบอกว่าอยากให้สาวๆได้เที่ยวกัน
เราไปสนุกสนุก happy ending ที่นู่นเอาความสุขมาฝากทุกคนกัน
ไปกินข้าวที่ระเบียงดาวดีกว่า
เนาะเนาะ
เออนะ
ตอนนี้ อุ้ย ช่วยถือ
มาพี่เจช่วยมา
อุ้ยซาลาเปาหอมมากเลยอ่ะดูดิ โลดูราคาก่อน <laughs> เอาไปแล้วเหรอ ไปในรถกัน ของเต็มเหมือนเดิมดูรถพี่แน่สภาพก่อน เต็มเหมือนเดิม
วันนี้จะต่อคลิป4 ชั่วโมงกว่าไม่เสร็จงงมากเลยอ่ะ
ไหน ไม่ต้องเอาคอมมาค้างไว้อย่างเงี้ย
ดูนี่เสร็จยังวะ จะ5 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยโอ้
เอาเหรอ
เขามีกระดาษทิชชู่อยู่อันนึงนะ
ไป
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ทิชชู่อยู่ในนี้ค่ะพี่เคนนี่
เอาออกมาไว้เผื่อได้ใช้งานกัน
เออเนาะเอาไว้เช็ดหน้าเช็ดอะไรกัน
เรากินที่ออนไลน์ครับเรามาตามหานางเอกในหมู่บ้านชนเผ่าแล้วเราก็เจอแล้วนะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็ม
โอ้
โอ้
จำชื่อได้ไหมคะคนนี้ชื่ออะไรคะ
นี่ จำชื่อได้เปล่าครับ
จำไม่ได้แต่ว่า
ไม่ได้แต่จำได้
รู้จักคน
รู้ตลอดเลยอ่ะ
หนูตลอดขอบคุณมากครับโอ้
โอ้โห
มาไกล
ไม่คิดว่าจะมีคนจำได้พี่แน่ด้วยเนี่ย
หน้าตาพี่ปกติ
อันแน่อันแน่ใช่ไหมคะเออ
อันแน่ ขอบคุณมากครับ
ขายอะไรคะเนี่ย
อ่ะ
ป้าเขาขายอะไรคะ
อ่ะต้องเป็น
ทอดน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกนม
อ๋อเอ็นไก่ทอด
ทอดอย่า
เฮ้ยอันนี้น่ากินอะไรเนี่ย
เห็ด เข็มทองทอด
เห็ดหินทอดพี่จะกิน
เอาเลยค่ะ
ขายถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ อันนี้ก็ทอดแบบนี้นะ
20 บาทอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยก่อนอันนี้คือ ตั้งไอที่เขาเรียก
โครงการร้อยใจรัก
โครงการเราจะรักเป็นของอำเภอ
อ๋อ
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
แม่อาย ที่ตำบลท่าตอนเนาะ
ใช่
นะเป็นเปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
อืม
ไป2 เดือนแล้วเนาะค่ะ
2 เดือนแล้วเพิ่งเปิดใหม่
โอ้ ยังไม่นานสักเท่าไหร่เรามาเปิดสถานอะไรเปิดที่ท่องเที่ยวไปเนาะ
เปิดใหม่
ใช่ครับ
อืมมาเที่ยวได้
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ20 บาทค่ะ
เอา20 บาท
เอาร้านน้ำจิ้มมาให้เลยครับแป้งเอาไก่ไหมข้าวเหนียวไหม
เออน้องแป้งจะไปกิน
กาแฟเนาะ
ไม่อยากกินข้าวฟืนแต่ว่า
น้องอะไรน้องแป้งเหรอชื่ออะไร
พี่เคนเ
น้องแป้ง
แหม
ออใช่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
น้องแป้งเชียงตุงเดี๋ยวก็จะไปลงช่องน้องแป้งเชียงตุง
เราพาพี่คำอีมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ
อันนี้อยู่เลยเจียงตุงไปเป็นคนตังเมืองงาน
อ่ะ
โอ้
โอ้ เมืองแงน
เมืองแงน
เคยไปไหม
เขาอีรู้จักไหม
เมืองอันนี้ไงเมืองหลวยเมือง
เมืองงานเมืองงานไทยเมืองงานเจ็ดนี่
เมืองหลวยเมืองแงน
อ๋อ
เมืองขากนั่นเหรอ
เออหิมเมืองขากอากา
น้องแป้งเจอยากแล้วโอ้
เออเมืองขากเมืองหลวยเมืองแงนเออเมือง
มาข้างมึงยาน
เมืองขากเมืองนุ่ง
นุ่งนะภาคอีสานนั่นน่ะเนาะ
อ๋อ
เนี่ยเขามือแอวน้ำกันแล้วมาเนี่ยมีงานอ่ะเนาะ
เออ เจ้าแต่ว่านี่เป็นคนไทยกำไรนะ
อ๋อ
เออน่ะ
ครับอืม
อืม
ใส่ใบตองเอาเนี่ยเนาะ
ถ่ายได้ก็ได้ครับ
เอากินแล้วก็หมดแล้วนั่นเนาะ
ร้านผมคำเดียวก็หมดละ
มาอยู่เต็มมือแล้ว
โอ
มาอยู่นานยังครับเนี่ย
้
ค่ะมาอยู่นานแล้วได้ถึงมาอยู่นี่ก็ได้บัตรได้ใบหมดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่นานแล้ว เนี่ยจะไปเมืองไงไม่ได้ไปเลย
มึงไง
ไปดิสนุก
ไม่เจอด่านไม่ให้ไปครับ
มึงไง เจอด่าน
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เจอด่านนะไป
ด่านไม่ให้ไปก็เลยหยุดชะงักอยู่ตรงนั้นแหละครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปถึงเชียงตุงนี่นะจะอะไรอยู่นอก
พี่นางเท่าไหร่ ก็คือค่ะ
20 บาทอ่ะ
20
อ้าวมีแต่แบงค์500ไว้
น้องแป้งมีแบงค์อันที่มันติดในกระเป๋าน้องแป้งไว้ตั้งแต่
น้องแป้ง
เขาลูกตู
นาน แล้วอะ
เดี๋ยวเขาไม่ทอนเอามาเอา
ดูก่อนนะ
มือ
โอเค
มือ
จ่ายตังค์
เจียงมึงเชียงตุงเมื่อ
ฮัลโหลทำดีๆนะซักไปหลายรอบเองไม่เป็นไรเลย
หมอรถอย่างรถเขาห้องรถอย่างรถ
<laughs> เงินไทยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เงินพม่านี่ขาดไปแล้ว
ครับ มา <coughs> ตลาดที่เปิดทุกวันพี่
แบงค์เขาดี
เนาะ
เปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันเลยกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ค่ะ
5 โมงนู้นแหละ
อ๋อ5 โมงปิดตั้งแต่เช้าถึง5
อืม
โมงเย็นนะมีโอกาสก็ลองมาดูนะครับ นะพี่นางเป็นคนไตเนาะ
ค่ะ
เป็นคนใต้ค่
ค่ะเป็นคนเมืองแง
อ่า
ะแต่อยู่หัวเมืองงามเป็นใต้
น
อ๋อ
เมืองงาม
เมือง
อ๋
อ๋
งาม
<laughs>
อ
อ
ชื่อพี่ไอเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ใต้ก็
GPI เออ
วันอังคารจะมีกัดหน้าเต้จริง
อ๋อมีขนาดนั้นด้วย
อ๋อวันอังคาร
อ๋อครับ
วันอังคาร
ถ้ามามันเจอวันอังคารกัดหน้าเต้
โอ้วันนี้วัน
อ๋อเป็นชนเผ่ารวมเลยใช่ไหม
ชนเผ่าลมมีทุกเผ่าเลย
โอ้ โอ้โห
วันอังคารนะ
ขากลับเลยพอดีได้ปะ
มี วันอังคารกลับเหรอ
ถ้าไม่กลับก็มาเที่ยวค่ะ
เฮ้ยอย่าเรากลับก่อน
เออ
มีชน
เอาเรากลับก่อนเหรอ
เรากลับวัน
เผ่าอะไรไหมไต
มีไทย
อาทิตย์
วันนี้วัน
อะไร
มี
ศุกร์นะ
ลื้อ
เออเรากลับวันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อ๋อ
อิโซ โมเซอร์อาคากะเหรี่ยง
กลับวันอาทิตย์
กะเลง เยอะแยะ
เยอะแยะโอ้โหหน้ามา
เยอะแยะ
มีทั้งไทยทั้งจีนทุกอย่าง
ต้องมา
จริงก็
เลย
โอ
มีกี่โมงอะครับ
้
มีตั้งแต่5
ตายอม
โมงเช้า
5 โมงเช้า
แล้วก็ถึงประมาณเที่ยง
ตอนแถวไหนครับ
ที่แหละที่กว้างๆ
อ๋อที่กว้างๆนี่อ๋อไม่ใช่อ๋อเลยสะพานนี่เอา
อ๋อที่กองๆนี่แหละดูดิตรงนี้ก็มีชนเผ่าแบบว่า
หน้ามานะ
เออเนาะมาพี่เนยจะไปกินกาแฟว่าเอาสาวสวยไป
ได้ครับ
มาวันนี้เหรอ
ไหนแล้ววะ
ไปเที่ยวในสวนนั่น
เพิ่งมาวันนี้ครับขอบคุณมากพี่นะ
เหรอ จ้า
ไว้เจอกันนะครับ
นี่ค่ะเมื่อกันค่ะ
ครับ
อันนี้ของใต้ของอาหารใต้กันเนาะ
ไก็
สนใจก็ได้
ไตมึงยัดมึนกันนะนี่
ไตเป็นไตเขาเป็นเขาก็เป็นไต
โอ้อันนี้ก็เป็นใต้เมืองเงียนเหมือนกัน
แต่ครั้นี้
เฮาเป็นใต้
เขาเป็นจะกินกาแฟจะกินอะไรพี่เพนเอาอะไรดี
เออ ไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหรอคะ
เอาน้องแป้ง
ไม่เอาก็ไม่
จะไปดูดอกไม้
เลือก
เป็นไรนะคะ
หรือเปล่า
ดอกไม้สวยแป้ง
ไปชมดอกไม้ก็ได้ไม่ชมสาวแล้วเหรอ
น้อยใจรัก
เพื่อนกำลังดูก่อนเตรียมของฝากไว้ตรงนี้หน่อย ให้สาวไปกินข้าวกินข้าวแล้ว
อุ้ยกล้องไม่โฟกัส
กาแฟสดเกี่ยวเลยไหม
ปิ้ว
เฮ้ยคุณอีเนาะคำอีเนาะ
เอ้ยพี่คำอียังไม่ได้กิน
เอาสักแก้วไหม แต่เขาอีไม่ได้กินกาแฟ
เออเอาเลยค่ะ
อ่ะพี่เลี้ยงกาแฟ
อันนี้นี่สาวสวยกาแฟ
ไป2 โมงแล้วพี่คนนอนไม่หลับ
เฮ้ยเขานอนเที่ยงคืนวันนี้เขาต้องไปหาปลาคืนนี่
ไม่เป็นไร เราต้องทำกับข้าวด้วยไง นี่
นอนไม่หลับเห็นหลับตลอด
เอาสวย กาแฟสด
แล้ว
เอาอะไรเอาอะไร
อ๋อคาปูชิโน่
คาปูชิโน่ร้อนหรือร้อนไหมร้อนหรือเย็น
ร้อนหรือเย็น
ร้อนไม่ได้
คาปูชิโน่ร้อนเย็นก็ได้นะ
เอาค่ะแต่ไม่ใส่น้ำแข็งเยอะ
เอาที่จะกินอ่ะเอาร้อนเอาเย็นสั่งเองเลยอ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวเขางง
เอาเย็นค่ะเอาเย็น
เย็นแต่ว่าน้ำแข็งอีดๆเอ้ยน้ำแข็งนิดๆครับพอดีมันเพิ่งกินมาแล้วก็เลย
น้ำแข็งอีท แก้วเดียวนะคะ
เอา
จะมาอุดหนุนหน่อย เอามาดู
เอา
ไป มันมืดไปหน่อย
ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไปดูขออนุญาตดูเลยนะครับ นี่ครับ
อ๋อ
น้องแป้งสนใจไหมเดี๋ยวตาค้างเลยคนละแก้วคนละแก้ว
น้องไปไม่เป็นไร
พี่กินไปเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวพี่กลัวหนอก
พี่น้องไปไม่เป็นไร
เอาไหมอ่ะ เอากาแฟไหมอ่ะ
น้องแป้งได้กำไร
นี่ครับอีนะ จะพาไปเที่ยว
พี่คำอีชอบกินกาแฟเหรอ เนาะ
เครื่องรู้สึกเครื่องจะช็อตๆไปปกติ
อ๋อ
ทำไมกินนี่ ปวดหัวเลย
อ๋อ <laughs> คงจะติดแล้วอะ
กาแฟที่พี่ปวดหัว
เมื่อเช้ากินไปอย่างเขาก็จิบไปหน่อยนะ พี่ก็กดอเมซอนไปแล้วก่อนมา
ตอนไหน น้องแป้งไม่กินก็ไม่เป็นไร แต่ชอบกาแฟดาวนะ
เออดาวกาแฟของลาวก็อร่อยไม่ได้มา
ดาวคาเฟ่ พี่เนี่ยไปดูทางนี้สิ
ขอดูนะครับ กาแฟสดที่เขาผสมทั่วๆไปแหละคาปูเงี้ย อันนี้เป็นกาแฟจากดอยตุงครับหรือว่าจากไหน ดอยตุงอ๋อเป็นกาแฟดอยตุง
อ๋อ
ของบ้านเรา บ้านเราก็อร่อยนะเนี่ย
ชุดอะไรนี่ชุดลีซูกะ
เออใช่
ลีซู
一起下，
อ๋อ
什么下到呢？一起下。
อายุ
为什么下？
พูดภาษาจีนให้พี่ฟังด้วยนะ
เป็นจีน
ภาษาลิโซ
อาจารย์โชโอ้
ภาษาลีซูลีซอ
นี่สาวรีซอร์จริงๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยไม่
ชุดก็สวยเลย
ได้ เออ โอ้โหนะน่ามาเที่ยวมากที่นี่ชนเผ่าเยอะนะ ติดทางฝั่งนู้นนะ
นี่แบบชนเผ่าอะไรเขามีรวมกันหมดเลยเนาะ
เออ ให้สาวๆเดินไปวิ่งรอบน้องแป้งไปเลยกับครับอีในดงดอกไม้
ไม่เอาแล้ว
ให้ หนึ่งรอบ
ไม่ให้พี่100พี่ไปวิ่งสิ
เอามาก่อน
อ้าวพี่เอาไปแล้วเมื่อกี้
ตังค์พี่ไม่ให้ตังค์น้องแป้ง
ตังค์น้องแป้ง20 บาท
เวอร์
ตั้งแต่ไหนแล้วนะกับอันกว่าจะได้มานะเอ้ยกว่าจะมีแบบนั้นนะไม่ง่ายนะติดกระเป๋าด้วยไหม
อืม
แต่ว่าเราพี่เนี่ยเราเตรียมเสบียงเรามาเยอะอยู่เหมือนกันที่ในเซเว่น
อืม อืม
เนอะ
จัดไป
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีขนมก็ อยู่ได้
อ่า
เฮ้ยข้างบนนี่เขาเอาอะไรทำเนี่ยใบอะไรอะ
ใบตองตึง
ไม่ต้องดึงอู้
ใบสักเปล่า
เออใบข้างบนใบสักหรือใบตองตึงนะ
ใบอะไรอ่ะ
ตองตึงมั้ง
ไม่รู้อะค่ะ
ต้อง
ถ้าตองตึง
พ่อเขาสั่งมาจากน่านนะคะ
อ๋อเอามาจากน่านเลยอ๋อ
ก็นั่นก็
เฮ้ยน่านนี่เอลินอยู่น่านใช่ไหม
น่านไม่ใช่น่านน่าน
นะ
น่าน
เออ
เอลินสาวเอลินสาวมงอยู่น่านใช่ไหม
เออใช่ ที่นี่มีสาวมีคนม้ง
น่านใกล้ๆแพร่
เออแพร่เออตรงนั้น
ไหมครับ
ม้งเหรอคะน่า
แหละ
ม้งไม่ค่อยมีนะโซนนี้นะจะไปทาง
จะไม่ค่อยมี
นอกอะไร
นู้นแหละม้งจะเชียงใหม่เชียงรายอีกฝั่งเลย
แถวนี้จะมีกะเหรี่ยงอาข่ามูเซอร์แล้วก็ลี
เท่าไหร่คะอันนี้
หนึ่ง
ซอ
40
สอง
ค่ะ
พี่แน่บัก 40
อ่ะถือมีแบงค์500
นี่เนี่ย
เฮ้ยมีเคนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยังไงก็ต้องแตก ทำอีชิมหน่อยเป็นพรีเซนเตอร์ร้านหน่อยเรียกลูกค้าด้วยนะร้อยใจรักเพิ่งเปิดมา2 เดือนของโครงการ
ร้อยใจรักนี่
พี่ก็เพิ่งเห็น
แหลมบอ
อืมอร่อย
อืม
เข้มข้น
อย่าเป็นเพื่อนคำอีหน่อยได้ไม่เขิน กินแล้วปี๊ดอ่ะเครื่องไม่ช็อตบอกเลย กาแฟบ้านพี่
ทำไมนี่หลับมาในรถตั้งแต่
หลับไหมพี่เคน
ใครเขาอีหลับเหมือนกัน
หลับอ่ะ
อืมไม่หลับ
อ้าวเหรอพี่เคนน่ะหลับไหมคะ
เห็นหลับอ้าวเห็นหลับตาอยู่
ตาหลับอยู่แต่ใจไม่หลับ
อ๋อ
อ้าว แล้วเห็นตาหลับอยู่เลย
ใครส่งกระแสจิตไปวะ
แล้วก็บอกว่าไม่หลับเห็นหลับตานิ่งอยู่เข้าสมาธิอยู่สงสัย
เออ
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 เขาบอกว่า
แต่น้องแป้งก็หลับจริง
เขาถ้าพี่คำอีไป
พอ
ภูเก็ต ถ้าพี่เคนไม่ต้อนรับเขาจะไปวัด
คุยก่อน อ่ะ
ให้เขาอยู่วัดเถอะ วัดเยอะภูเก็ตอ่ะ
น้องแป้งหลับจริงถามคนในรถ
ไม่หลับจริงยอมรับอยู่
ได้ยินเสียงกลไหมในรถถามที่ถามพี่เคนนี่จริง
ได้ยินเสียงโกนน้องแป้งไหมคะไม่มี
ไม่มี
เวอร์
เออเห็นไหม
พี่เคน
พี่เคน
พี่เคนเขาพูดปลอบใจพี่เต็มเต็มหู
ไม่ใช่พี่เคนเขาพูดความจริง
ถามเขาอี
ใช่
เนาะ
เอาอี
โกนไหม
ฮะ
เขาอีถือแล้วถือศีลแปดไหม
ศีลห้านี่ถืออยู่ศีลแปดไม่ถือ
ศีลห้าไม่พูดโกหกใช่ไหม
ไม่โกหก
เนาะ
น้องแป้งกลไหม
อืมเมื่อกี้เหรอคะ
มารถอ่ะ
ไม่ได้ยิน
อ๋อก็แปลว่าไม่โกนไม่ได้ยินก็แปลว่าไม่ได้โกนผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
พี่แน่ แสดงว่าพี่อะเวลาพี่หลับอะพี่จะกลอยู่คนเดียวแล้วก็พี่ก็บอกว่าน้องแป้งดูนี้
หมวกไตเดี๋ยวให้ใส่หมวกไตเห็นไหม
เออลองถ่ายรูปดูก็ได้ใส่ได้พี่คำอี้ลองใส่จักหน่อย
อืม
ขอใส่หน่อยนะครับหมวกไต
นะ อ่ะพี่ลองใส่ดู
สาวไต
สาวไต
อ๋อเป็นเหมือนสาวอันที่สาวขายกุ้งแม่สายเนี่ยยังไม่
อืม
ใช่
ได้เจอเลย
ต้องใส่ชุดไตจะสวย
ไอ้ นี่ก็สิ้นไตนะ
ซื้อไตก็มาเลยเอามาอยู่ที่บ้านเอามาขายอยู่
อืม อ๋อ
อ๋อพี่นางมาขายอยู่อ๋อ
ปกติจะเป็นวันตลาดนัดก่อนกันเนาะ
โอ้ทุกวันป่าน้องป่ามาเออซิงโต้ซื้อหางอมีเออ
อ๋อทุกวันพระเนาะ
อ๋อ
มันนี่มันมาเตอร์เป็นตู้ที่จำตู้จีนน่ะเนาะ
อ๋อพี่นี่ร้านพี่นางด้วยเหรอ
อ๋อ
เออ
อ๋อไปร้านพี่เขาด้วยโอ้
โอ้โห
เป็นชุดเป็นชุดก็มีเออซื้อไตแต่คนไทยเขาต้องชอบหมวกนี่นะ
อ๋อ
เออเจอ
ใช่
เนาะ
อ่ะเจออ่ะ
ใส่ง่ายอะเนาะ
เออเพราะเขามาเขาเต้เขาเห็นเขาชอบเขาก็ซื้อไป
ของไม่ใช่ของไตอ๋อเนี่ยเนี่ย
ใส่ชุดไตก็ใส่นี่
ก็บอก
ของ
ก็
ก็
ปลอม
อัน
จะบ้านะ
กับพี่
นี้เป็น
เนี่ย
เงินพม่าเป็น
กับ
อ๋อ
เหรียญพม่า
เก่าแล้ว
อ๋ออันเก่าเจ้า
ไม่ค่อยมีราคา
เป็นเหรียญ
จีนเนาะ
ไม่ใช่
แล้วกันเนาะ
รูปีนะ
ไม่ใช่ค่ะเหรียญเก่าของพม่า
เห็นเก่าเก่าเยอะเนาะ
อ๋อ
เออ แต่เจ็ด
1 บาท
หนึ่งบาท
เอาหนึ่งจาร์ดหนึ่ง
อืม
หนึ่งจัด
จาร์ด
โอ้ยหนึ่งจานซื้ออะไรได้นะ
3 สตางค์บาท
<laughs> ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่
ไม่ได้สมัยก่อนนี่น่าจะได้อยู่มั้ง
สมัยก่อนนั่นอะไรกินอยู่กันน้ำก๊อกเลย
อืม
<laughs> นี่เขาทำสด
ครับยินโจ้ครับพี่นะ
อ่าขอบคุณค่ะ
นี่พี่เขา
ครับ
ๆค่ะ
ขาย
ตรงนี้ก็มี
ของน้องเขาเมื่อกี้อะ
เออ
คนเมื่อกี้สวยเนาะนี่นะไม่ได้กำไรจากที่ร้านเข้ามา
นี่เหมือนม้งเลยเนี่ย นี่ใส่ผม
อะค่ะ
ม้งเลยอาคาเป็น
อาค่ะ
อ่ะค่ะ
อาคานะ
เนี่ยพี่แน่ไทยนะไม่ลองใส่ดูจักหน่อยนะ
เช่าถ่ายรูปได้
เอาต้องเช่าเหรอ
น้องแป้งเอาอันนี้
20 บาทนี่ไงป้ายมี
<laughs> ไม่เอาแล้วกันก็
อาจจะ
<laughs> เอาวางไว้เถอะ
ใส่เขาให้ใส่ได้แล้วโปรโมทให้เขาได้อยู่ไม่เป็นไรเขาต้องใส่ชุดเต็มดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ประจำแล้วไม่ชุดอาขาก็ใส่แล้วชุดอะไรใส่หมดเลย
อืม
นี่บอกว่าชุดเต็ม80 บาท
ชุดมูเซอร์ก็ใส่ชุดอาขาก็ใส่แล้วก็ชุด กระเชียนก็ใส่ชุดไม่ใส่ทุกชนเผ่าแหละชิ้นก็ใส่แล้ว
ได้อ้าวโอเคปิดคลิปดีกว่า
เดี๋ยวเราแม่งจะเก็บรูปนั้นมาโพสในเพจในเฟซบุ๊กน้องแป้งก่อน
ปิดคลิปมาเดี๋ยวเดินทางไม่ทัน
ปิดคลิปเหรอ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไม่มาเที่ยวเชียงใหม่รอบนี้ ก็คือยังไงอะครั้งที่แล้วก็มากับพี่แน่แล้วเนาะแต่ว่ากลับไปทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาส่งพี่เคนแล้ว
อันนี้
และครั้งนี้
ก็พาพี่คำอีมาเที่ยว
เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไป
เมืองคอง
เมืองคอง
ไปครับไปไปเถอะ